นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาตอนเที่ยงแล้วนะครับ ผมพี่เพชรพี่วันนะครับ ก็ได้เวลาหยุดหน่วยนะหลายๆ คนก็ถามมาว่าทหารเวลาอยู่ป่านะครับเขากินข้าวยังไงเขาทำอะไรกินนะครับ ก็ มีอะไรก็กินอันนั้นนะครับค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับ หิวเมื่อไหร่เราก็หยุดพักหน่วยกินนะวันนี้ก็ได้อาหารเยอะแยะมากมาย วันนี้ได้อะไรมากินพี่
แกงส้มครับ
แกงส้ม ปลาสวาย
ปลาสวาย
นะครับ
แล้วก็กุนเชียง
อันนี้ก็เป็นกุนเชียงนะครับ จากแนวหลังหรือว่าปลาหมึกจากแนวหลัง นะครับ แล้วก็แจวบองนะครับ ขาดไม่ได้เลยแจวบองนะ เป็นอาหารที่อร่อย นะ
นี่ อันนี้ผักหากินตามภูมิประเทศ
ใบเลียงใบเลียง
ใบเลียงครับอีสานไม่มีครับมีแต่ทางใต้
มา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 เด้อพี่น้องมากินข้าวครับ อาหารเยอะแยะมากมายนะครับ กินเสร็จแล้วก็จะได้ออกเดินทางกันต่อนะครับ